จังนะครับเดิมทีผมก็คิดว่าพอหลังจากประกาศงบไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วเราต้องได้เห็นการอัปเกรด อี พี เอส ใช่ไหมแต่มันไม่อัพเลยเพราะว่ามันอะไรครับพอประกาศงบเสร็จมันมีเรื่องเลือกตั้งพอมีเรื่องผลการเลือกตั้งออกมาเราก็กลัวว่านะเขาจะมาจัดการทุนผูกขาดโอ้โห อี พี เอส ดิ่งลงมาอีกแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามันมีการรายงานงบออกมาใช่ไหมนะครับจริงๆแล้วมันจะเริ่มรายงานงบสัปดาห์นี้แหละกลุ่มแบงก์อ่ะแต่เดือนหน้ามันพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กอ่ะงบมันจะออกมาแล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะมันจะเป็นงบแบบหน้าสดอ่ะ มันจะเป็นงบที่แย่กว่าปกติมากๆนะครับเพราะไม่มีใครกล้าเล่นตกติกตกแต่งละ มันก็ตามมาด้วยการ downgrade บวกกับการเมืองก็จะมีแต่ความวุ่นวายเพราะต่อให้ได้รัฐบาลน่ะเชื่อดิเดี๋ยวก็มีประท้วงเดี๋ยวก็มีนู่นนั่นนี่อีกอ่ะเซ็ตเนี่ยมันจะขึ้นไปได้ไกลสักแค่ไหน มันเป็นไปไม่ได้ที่เซ็ตมันจะไปขึ้นสวน อี พี เอส เห็นป่ะขึ้นสวนที่ไรเดี๋ยวก็ดิ่งลงมาทุกที นะครับก็จึงเป็นการเตือนว่ารอบนี้ถ้าเซ็ตจะเด้งๆขึ้นไปก็ขึ้นไปเพื่อให้เราได้เคลียร์ของนะครับ เป้าหมายนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราจะคาดหวังให้มันดูดีขึ้นเนี่ยต้องเอาเท่าไหร่ผมไปคำนวณจาก SET Index เป้าหมายแล้วก็ใช้เป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเป้าหมายคำนวณง่ายๆเลยนะครับคำนวณออกมาแล้วเนี่ยก็ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มันต่ำกว่าค่าศูนย์เห็นป่ะ ถ้ามันต่ำกว่า Signal Line เนี่ยมันต่ำตั้งแต่ปีที่แล้วละ อันนี้คือฝั่ง เอ็ม เอ ซี ดี ลบ Signal Line เห็นป่ะ มันต่ำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ทำให้หุ้นไทยเนี่ยจากประมาณพันพัน พันห้าร้อยหกสิบแปดก็ไหลลงมาจนถึงทุกวันนี้เด้งๆขึ้นไปก็ลงอีกอยู่ดีอะ ระหว่างทางมีความพยายามที่จะขึ้นไปตัดค่าตัด Signal Line ขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดแล้วก็เดี้ยงอยู่ดีนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี มันตัดค่าศูนย์ลงมาแล้วถ้าเราบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ารอบนี้มันรอบเด้งอ่ะ เอ็ม เอ ซี ดี จะมีการยก เด้งกลับขึ้นไปตัดค่าศูนย์ขึ้นเนี่ยจากที่มันตัดลงมาเนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็คำนวณโดยใช้ Goal Seek เอา นะครับก็ได้ออกมาประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เอา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นแนวต้าน นะครับถ้าเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้ก็ดีอ่ามันอาจจะมีพื้นที่ให้ขึ้นได้อีกหน่อยนะแต่ถ้าไม่เลยก็ลงยาวแล้วคราวนี้โอเคว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นเป้าหมายของเราในรอบนี้ควรจะต้องไปเทสและถ้าอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นต้องผ่านแต่โอกาสผ่านผมว่าไม่มาก อืมทำใจหน่อย นะครับเพราะว่าจบจากเรื่องการเมืองแล้ว เศรษฐกิจความม่องเท่งก็รออยู่กำไรตลาดแย่ๆก็รออยู่ความวุ่นวายก็รออยู่และให้ยิ่งเป็นช้อยแบบว่าเพื่อไทยแบบว่าลีลาไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ ถ้าจะเป็นรัฐบาลต้องมีก้าวไกลอยู่ด้วยสวไม่โหวตให้กลายเป็นบิ๊กป้อมขึ้นมา งานนี้ละบันเทิงนะครับกติกาจะถูกบิด พังอย่างรุนแรงนะครับ ก็ วุ่นวายอ่ะการประท้วงนี้แม่งก็จะวุ่นวายเต็มไปหมดอ่ะ นะครับอืมตลาดมันก็จะแย่มากๆฉะนั้นช้อยที่ดีที่สุดก็คือเพื่อไทยได้โปรดนะฮะอย่าลีลานะฮะอันนี้คือในแง่ของคนในตลาดหุ้นนะไม่ต้องลีลาหรอก เออคุณก็จัดตั้งรัฐบาลไปตามตามใจสวไปก่อนเป็นรัฐบาลไปก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน <laughs> เป็นเป็นจัดตั้งรัฐบาลไปก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก่อนก็ได้ตลาดมันก็จะตอบรับในทางที่ดีที่สุดกับช้อยนี้ เขียนนะครับ แล้วกลุ่มหุ้นอะไรทุกอย่างผมพูดไปหมดแล้วเนาะผมว่า Advance เนี่ยแหละชอบที่สุดแล้วตอนนี้ตัวอื่นก็แล้วแต่ท่านจะไปเลือกเอา นะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดีของตลาดหุ้นไทยนะครับเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาแล้วจะขึ้นต่อไหมอ่ะวันพระมันยังมีหลายวันเลยนั้นเซ็ตก็ควรต้องขึ้นหลายวันหน่อย <laughs> อันนี้ตรรกะผมนะฮะ แล้วก็การเมืองเนี่ยวันที่สิบเก้าเนี้ยเขาก็น่าจะยังเสนอชื่อคุณพิธาอยู่เพื่อให้แน่นอนไปเลยว่าไม่ได้จริงๆนะ พอไม่ได้จริงวันที่ยี่สิบเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ฝั่งพรรคเพื่อไทยเขาขอเสนอชื่อขึ้นมาบ้างแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นนะครับภายใต้แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคือเพื่อไทยเพียงแต่ว่าก้าวไกลจะเป็นพรรคร่วมด้วยไหมหรือก้าวไกลต้องเป็นเป็นฝ่ายค้านอันนี้น่าติดตาม ถ้าก้าวไกลมาเป็นพรรคร่วมด้วยผมว่าก็จะโหวตไม่ได้หรอกสวคงไม่โหวตให้หรอกนะครับแต่ถ้า เเพื่อไทยก็ยอมหักก้าวไกลนะครับอ่านะครับก็จะได้รับเสียงโหวตอย่างท่วมท้นจากฝั่งของพรรคพวกพรรคอนุรักษ์นิยมด้วยมาโหวตให้สวก็จะโหวตให้ ก็จัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ ประมาณนั้น นะครับหุ้นที่ผมชอบที่สุดตอนนี้ก็ Advance นะครับส่วน ที เอฟ เอ ลองได้ไหมก็หาจังหวะลองได้นะครับแต่วันนี้ผมคงไม่ได้ทำอะไรทำไปแล้วเมื่อวันศุกร์ นะครับแล้วก็ขายหมูขายหมาไปแล้วซึ่งผมก็ไม่ได้วอรี่อะไรมากเพราะว่าก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องการที่ตอนนี้เนี่ยนะครับบรรดาสวเนี่ยนะฮะจะโดนอะไรบ้างนะครับธุรกิจ เฮ้ยก็ ผมก็เพิ่งรู้เนาะตลาดเสรีตรงที่ผมไปซื้อของของประจำอ่ะ เป็น เป็นเป็นของสวเสรี เป็นธุรกิจในครอบครัวของสวเสรีนั่นแหละโอ้ ก็มีได้แวะเข้าไปนะครับเมื่อเมื่อวันไหนวะเมื่อวันเสาร์ได้แวะเข้าไปซื้อพอดีต้องเข้าไปในตลาดคุณพลอยเข้าไปเข้าไปซื้อแป้ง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 อะไรไม่รู้ นะครับ ปรากฏว่าก็คนพลอยก็บอกว่าเงียบๆนะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันเป็นวันเสาร์คนมันก็เลยเงียบ ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเงียบจริงไหมต้องไปวันนี้ปกตินะใครที่ไปซื้อของที่ตลาดเสรีวันปกติช่วยบอกผมหน่อยเงียบจริงไหมนะครับ <laughs> เออก็ว่าไปนะมันก็ แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนนะครับนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ